รถจักรยานยนต์ที่เพื่อนๆกำลังได้รับชมอยู่ตรงนี้คือ เจ้ารถ Honda CB ห้าร้อย เอ็กซ์ คันนี้นะครับ เป็นรถจักรยานยนต์ที่ผมมีโอกาสได้ใช้และดีใจมากที่ได้ใช้นะครับ ท่านพิสิทธิ์ให้ผมยืมรถคันนี้มา และวันนี้เป็นวันที่ผมจะต้องส่งคืนผมเลยถือโอกาสมาถ่ายวิดีโอเพื่อที่จะเล่าเรื่องราวให้ฟังว่า ใช้งานแล้วเป็นอย่างไรนะครับตัวผมผมใช้ Ninja สี่ร้อย และ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ มาเป็นรถสายสปอร์ตทั้งคู่นะครับไม่เคยได้จับไม่เคยได้มีโอกาสขับขี่รถ ที่เป็นโจทย์สำหรับการเดินทางจริงๆจ๋าๆเลยไม่เคยนะครับและใช้มาแล้วเจ็ดวันเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมใช้งาน วิ่งในเมืองนะครับรถติดๆอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นในวิดีโอของผม และมีเดินทางไกลอยู่เมื่อวานนี้นะครับจากกรุงเทพไปที่นครปฐม ส่วนตัวต้องบอกว่าชอบมากนะครับชอบมากมันเป็นรถที่เกิดมาเพื่อเดินทางจริงๆคร่าวๆเลยนะครับสเปคพื้นฐานเครื่องยนต์สองสูบเรียงพิกัดอยู่ที่ห้าร้อยซีซีนะครับความจุจริงๆอยู่ที่สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถังน้ำมัน สิบเจ็ดจุดสาม ลิตรเหลือๆมากครับยิงได้ยาวๆเลยสามร้อยโลสบายๆนะครับ เอาละ สิ่งที่เพิ่มเติมนอกจากรถเดิมแล้วมีอะไรบ้างท่านพิสิทธิ์เขาได้ เสริมอุปกรณ์นะครับตกแต่งต่างๆนานาสำหรับโจทย์เดินทางจริงๆโจทย์ในการบรรทุกของจริงๆไม่ว่าจะเป็น crash bar นะครับและที่ใส่น้ำ หรือจะเป็นชิลที่เอาไว้โต้ลมมีสปอตไลท์นะครับแล้วมีการ์ดหม้อน้ำการ์ดไฟหน้าที่เจ๋งที่สุดเลยตรงนี้คือปิ๊บด้านหลังครับ บรรทุกสัมภาระต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมนะฮะนี่เลย มีกุญจงกุญแจอะไรล็อกเรียบร้อยนะครับและมีตรงนี้เป็นโครงเหล็ก เป็นโครงกันนะครับทั้งหน้าและหลัง และโครงกันเหล่านี้ สามารถที่จะห้อยปิ๊บ หรือ จะมัดจะอะไรก็ได้นะครับมันได้หลากหลายมากๆมีสองฝั่งเลยนะซ้ายขวามีหมดเลยนะครับที่เจ๋งมากๆเลยคือสปอตไลท์เหมือนกันนะครับผมได้ทดลองใช้แล้วนะในวันที่เดินทางไกลไปนครปฐมเวลาเที่ยงคืนนะครับ สว่างมากครับสว่างมากสาดส่องลงพื้นถนนได้อย่างเห็นได้ชัดนะครับแม้จะวิ่งความเร็วสูงความเร็วต่ำหรือจะสภาพถนนอะไรก็ตามดีมากครับดีมากครับ และบนปิ๊บยังสามารถที่จะเอาอะไรก็ได้มาใส่ตรงนี้และใช้สายรัด รัดบรรทุกไปนะครับผมต้องขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับมีทั้งเสียงแอร์หรือว่าเสียงอะไรไม่รู้แหละนะครับโอเคไม่เป็นไรนะฮะ ถัดมาเรามาคุยกันเรื่องของความรู้สึกกันดีกว่าว่า ผมรู้สึกยังไงบ้างกับเจ้า CB ห้าร้อย เอ็กซ์ คันนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับส่วนตัวต้องบอกว่าผม ชื่นชอบ การเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์อยู่แล้ว แต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาขับขี่ และเมื่อได้มาขับขี่นี่ ชอบ ชอบครับ มัน อธิบายง่ายไหมชอบ เรามาพูดถึงโจทย์การใช้งานในเมืองกันดีกว่า ในกรุงเทพมหานครที่รถติดวันธรรมดาที่รถติดแบบไม่ธรรมดา มันเป็นอย่างไรนะครับ ด้วยความที่รถของเขานะฮะ ในคันนี้ มีความกว้างของแฮนด์ที่ค่อนข้างจะมาก เพราะฉะนั้นในการซอกแซกในเมืองถือว่าเป็นไปด้วยความยากลำบากสำหรับมือใหม่เช่นผม นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าโล่งๆ ช่องการจราจรที่ไม่ได้แคบมากนักถือว่าสบายนะครับและมีสมดุลที่ดีเยี่ยมเลย ถือว่านิ่งนะครับถือว่านิ่งแม้จะเป็นความเร็วต่ำความเร็วสูง และในเรื่องของกำลังของเครื่องยนต์นี่ ดีมากครับดีมากครับช่วงต้น ช่วงต้นจะมีอัตราการ การทดเกียร์การชิดนี่ถือว่าชิดกันมากๆนะครับหลังจากที่เริ่มจากเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกไปอัตราการทดเกียร์จะเริ่มยาวมากขึ้นจะทำให้เราสามารถขับขี่ ได้ความเร็วสูงๆโดยที่ใช้รอบเครื่องยนต์ต่ำตรงนี้เจ๋งมากนะครับ เกียร์หกนะครับเกียร์หก รอบเครื่องยนต์อยู่ประมาณสัก ห้าพัน รอบนะครับความเร็วแตะไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโดยประมาณนะครับ โดยสารสองคนนะครับน้ำหนัก ผู้โดยสารก็ตีแล้วสักหนึ่งร้อยกิโลก็แล้วกันนะครับประมาณนี้ ถือว่าเป็นอัตราทดที่ ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ด้วยความที่รถของเขาออกแบบมาเพื่อที่จะเดินทางและใช้งานจริงๆจ๋าๆเลย เบาะนั่งนะครับเบาะนั่งสะดวกสบายนะครับมีความกว้างค่อนข้างจะกว้างเลยและที่สำคัญเลยของผู้ซ้อนมีความกว้างเป็นพิเศษเลยนะครับผู้ซ้อนจะได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นในการโดยสาร ส่วนผู้ขับขี่ ถ้าเกิดว่าผู้ขับขี่ไม่ได้มีส่วนสูงมากนักขาไม่ยาวอาจจะต้องสไลด์ตูดนิดนึงนะครับเพื่อเอียงซ้ายขวาในการตั้งรถหรือถ้าใครขายาวก็สามารถที่จะ คล่อมรถโดยที่เท้าทั้งสองข้าง ลงแตะพื้นได้อย่างสบายๆนะครับแต่จริงๆแล้วสมดุลรถไม่มีอะไรมากครับนิ่งๆครับและ เรียกได้ว่าการประคองรถ ในการใช้ความเร็วต่ำๆถือว่าทำได้ดี นะฮะแต่ว่าเวลาเข้าโค้งอาจจะมี อาการวืดนิดนึงนะครับเพราะว่า เรามีปิ๊บในกรณีที่เราบรรทุกของหนักๆด้านหลังปิ๊บนะครับเพราะว่า มวลหรือว่าน้ำหนักของรถ จะต้องพ่วงเจ้านี่ไปด้วยนะครับทำให้ สมดุลของรถจะอยู่ส่วนสูงบ้างด้านหลังนะครับแต่จริงๆแล้วไม่มีผลอะไรมากครับแค่เล่าให้ฟังว่ามันอาจจะมีตรงนี้มาเกี่ยวข้องเวลาที่เราบังคับเลี้ยวนิดหน่อยครับนิดหน่อยขับไปขับมาก็ชิน กำลังเครื่องยนต์ดีเยี่ยมนะครับทีนี้กลับมาในส่วนของ รถติดบ้างนะครับเมื่อกี้เปลี่ยนเรื่องไปนิดหน่อย แรกๆเราจะต้องทำความเข้าใจในตัวรถนะครับรถไม่มีข้อเสียอะไรนะเราจะต้องปรับตัว และ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับความกว้าง ช่วงวงเลี้ยววงอะไรต่างๆนานา เมื่อเราเข้าใจทุกอย่างแล้วจะขับขี่ได้ได้ดีนะครับได้ดี กลับมาที่ เรื่องการเดินทางไกลต่อนะครับ อืม อาจจะผิดอ่ะขออภัยด้วยเอาว่าเรามาคุยกันเรื่องของการเดินทางไกลดีกว่า ผิดคาดนะครับผิดคาดมากๆเลย ผมไม่คิดว่ามันจะดีได้ขนาดนี้อาจจะเป็นเพราะผมไม่เคยขับ รถสายเดินทางจริงๆจ๋าๆในระยะทางไกลๆนะครับ เดินทางไกลโล่งๆถนนโล่งๆสบายๆไม่มีรถติดทำความเร็วได้มากๆนี่ เยี่ยมนะเยี่ยมครับมันนิ่งมากๆความนิ่งของมันคืออะไรผมจะเปรียบเทียบกับเจ้า Ninja สี่ร้อย และ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ที่ผมขับอยู่นะครับ หากผมขับ Ninja สี่ร้อย หรือ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ด้วยความเร็วที่หนึ่งร้อยกิโลเมตร ผมจะรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปละ เราจะไม่ใช้ความเร็วมากกว่านี้ แต่ในทางกลับกันนะครับกับเจ้า CB500X ในความรู้สึกเดียวกันที่เราต้องรู้สึกว่าเอ้ยมันเร็วเกินไปแล้วเราจะไม่เร็วเกินนี้ นั่นคือความเร็วหนึ่งร้อยสามสิบครับ แตกต่างกันมากครับแตกต่างกันมากเรื่องความนิ่ง และ ความเสถียรของรถ การควบคุมรถมันทำได้ดีครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้ารถคันนี้หนึ่งเลยมันออกแบบมาเพื่อสายเดินทางสองเลย มันมีชิวหน้านะครับที่เอาไว้โต้ลมเอาไว้กันลม แต่ในขณะที่เป็น แซด เอ็กซ์ หก อาร์ หรือ Ninja สี่ร้อย เราจะต้องหมอบนะครับและถ้าเกิดว่าเราไม่หมอบเราจะปะทะลมอย่างเต็มๆทำให้เรารู้สึกว่า เราเริ่มไม่ไหว นะครับคำว่าไม่ไหวคือเออลมมันแรงเกินไป เราขับแค่หนึ่งร้อยดีกว่าแต่ในทางกลับกันนะครับความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบหรือหนึ่งร้อยสามสิบของ CB500X คันนี้ สบายมากครับสบายมาก ผมขับด้วยความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงในการเดินทางไกล ผมไม่รู้เลยว่าผมกำลังขับรถด้วยความเร็วขนาดนั้นไม่รู้ตัวจริงๆครับเพราะว่า หนึ่งเลยมันเป็นช่วงกลางคืน ผมจะต้อง มีสมาธิให้มั่นกับบนท้องถนนที่เป็นกลางคืนนะครับ ผมเลยไม่ได้ดูเรือนไมล์ ไม่ได้ดูหน้าปัดเรือนไมล์ไม่ได้ดูเลยว่าความเร็วรถเท่าไหร่รู้แต่ว่าเราจะต้องรีบไป และ ไปด้วยความที่ยังรู้สึกว่ารถมันนิ่งและเราเอาอยู่ทั้งๆที่ผม ใช้รถมาได้แล้วแค่หกวันนะครับ หันมองดูหน้าปัดเรือนไมล์อีกทีหนึ่งโอ้โห หนึ่งร้อยยี่สิบเลยเนี่ยนิ่งขนาดนี้เชียวหรือ ในเมื่อผมรู้สึกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบยังนิ่งอยู่ผมเลยเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบยังนิ่งๆอยู่ครับ ในขณะที่ผมขับ Ninja สี่ร้อย หรือว่า แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นี่เป็นการฝืนขับแล้วนะครับในในความเร็วที่เท่าๆกัน นิ่งมากครับชอบ นั่นคือความรู้สึกที่มีสำหรับเจ้า ซี บี ห้าร้อย เอส นะครับ หลายคนอาจจะมองว่ามันเทอะทะมันลำบาก แต่ผมคิดว่านี่แหละ รถเดินทาง นี่แหละครับรถมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ถือว่าดีนะครับดีเลย แต่ถ้าเกิดถามว่าผมจะเอามามุดรถติดในเมืองไหมณตอนนี้ผมบอกได้เลยว่า ได้นะครับได้แต่โอเคแหละมันอาจจะติดขัดเรื่องของ เราจะต้องระวัง กว่ารถคันอื่นๆนะครับคือด้วยความที่มันกว้าง อย่างเช่นเมื่อวานนี้ผมก็ไปเกี่ยวกับรถ รถตู้คันหนึ่งนะครับอืมโตโยต้าอันผาด ไม่รู้ว่ากระจกตรงไหนแหละนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะที่ไปโดนกระจกซ้ายของรถตู้คันนั้นเข้านะครับป๊อกนิดนึงผมก็ได้ขอโทษขอโพยไปนะครับซึ่งโอเคละนะครับเรื่องนั้น นั่นหมายความว่าเราจะต้องระวังให้มากๆถ้าเกิดจุดไหนที่เราไม่มั่นใจหรือว่าเออมันน่าจะไปไม่ได้นะ เราก็แค่จอดนะครับแต่โอเคแหละถ้าเราจอดปุ๊บ ด้านหลังนะครับจะมีเพื่อนมาต่ออ่าตรงนั้นอาจจะต้องลำบากนิดนึงนะครับลำบากนิดนึงลำบากลำบากเราลำบากเขาตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่มันเป็นสัจธรรมนะฮะถ้าเราติดเราไปไม่ได้เราก็ต้องจอดถูกต้องไหมอ่านะครับประมาณนี้นั่นคือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของเจ้า ซี บี ห้าร้อย เอส ที่ผมรู้สึก และถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมีเจ้า ซี บี ห้าร้อย เอส เก็บไว้ใช้งานนะครับผมว่าเป็นความคิดที่ดีมาก และเมื่อผมได้มาใช้งานเนี่ยนะ ไม่แปลกใจนะครับที่ Honda CB ห้าร้อย เอ็กซ์ ยอดขายอันดับหนึ่ง มาตลอด ในเวลาหลายปีที่ผ่านมา ต้องมาใช้จริงๆนะครับถึงจะเข้าใจถึงแม้พิกัดของเครื่องยนต์ ห้าร้อยซีซี สองสูบเรียงนะครับทำความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบได้อย่างสบายสบาย จริงๆไปต่อได้นะแต่ผมคิดว่าหนึ่งร้อยสี่สิบ มันเยอะแล้วนะครับมันเยอะแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบสบายสบายเลยสำหรับเดินทางไกลถนนโล่งๆไม่มีอุปสรรคอะไรไม่มีรถออกจากซอย ไม่มีกรวดไม่มีทรายหรือการจราจรไม่ติดขัดเลย สบายสบายครับความนิ่งของเขาถือว่าเยี่ยมมาก รอบต้น แรงดี อัตราการทดเกียร์ที่ชิด หลังจากเกียร์สามเกียร์สี่ไปเนี่ยเริ่มยาวแล้ว วิ่งทางไกลสบายๆ มันออกแบบมา เรียกได้ว่า สุดยอดแห่งการเดินทางนะครับ เท่าที่ผมสัมผัสมา ผมไม่รู้ว่าคันอื่น รถทัวริงคันอื่น รถเดินทางคันอื่น จะเป็นยังไงนะครับ แต่คิดว่า คันนี้แหละ ไม่แปลกใจเลยที่มันยอดขายอันดับหนึ่งนะครับ โอเค ไม่นานผมจะต้องส่งท่านพิสิทธิ์เขาแล้วนะครับก็และก็ต้องขอบคุณท่านพิสิทธิ์นะครับ ที่ มอบรถคันนี้ให้ผมใช้มา โดยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย ท่านพิสิทธิ์บอกว่าเอาไปใช้หน่อย นะครับ อยากคืนเมื่อไหร่ก็โทรมา แค่นั้นนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็ รถคันนี้ ถือว่าช่วยผมได้เยอะมากๆเลยนะฮะ พอรู้สึกว่าเราจะต้องคืนเขา เราแอบรู้สึกว่า เศร้าใจนิดนึงนะ <laughs> นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะต้องไปรับเจ้า Kawasaki Ninja แซด เอ็กซ์ หก อาร์ กลับมาใช้งานเหมือนเดิม ในเมื่อเรารับรถของเรากลับมา เราก็ต้องส่งคืนเขา รู้สึกใจหายนะฮะ เหมือนกับว่าเราสูญเสียคู่หูไปนะครับ แต่นี่รถเขาเราก็ต้องคืนเขา <laughs> โอเค หวังว่าจะ อธิบายหมดแล้วนะฮะ ถ้ามีอะไรที่มันอธิบายมาแล้วไม่ต่อเนื่องขาดตอนข้ามตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ